สวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails สำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตมาแล้วฮะ จริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เมื่อวานผมเล่น Dandy World อยู่ คือเอาจริงๆนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผู้สร้างเขาอยู่ดีๆก็คึกมาอัปเดตในช่วงนี้กันหมดเลย Dandy World ก็อัปเดต Dead Rails ก็อัปเดต แถม Creature of Sonaria ก็อัปเดตอีก Fish นี่อัปเดตด้วยไหมอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> แต่อยู่ดีๆ3แมปนี้ก็อัปเดตมาแบบพร้อมๆกัน คือมันไล่เลี่ยกันเลยครับ อัปเดตแบบใกล้กันมากๆ ผมก็เลยต้องมารีบเล่นกันสักหน่อย แต่ว่าในคลิปนี้มาอยู่กันที่แมป Dead Rails กันก่อน เนื่องจากมีอัปเดตที่ค่อนข้างน่าสนใจเข้ามา แต่ก็ไม่ได้อัปเดตใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ มาเริ่มกันที่อันแรกเลย นู่นฮะ ทุกคนเห็นไหม challenge ที่มีตราเหมือนตราตำรวจ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคืออะไร กดเข้าไปซินี่ครับ เอาง่ายๆฮะ มันก็คือความท้าทายที่เขามีการเพิ่มเข้ามา หรือให้เข้าใจง่ายๆก็คือ quest นั่นแหละ ที่ให้เราไปทำครับ ถ้าเราทำการท้าทายอันไหนสำเร็จไปเนี่ย เราก็จะได้รับของรางวัลนั่นเอง นี่ครับ อย่างตัวนี้เนาะ Escape ก็คือหลบหนี ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยต้องทำยังไง ขั้นแรกเลยนะครับ ไปให้ถึง 80 กิโลเมตร แล้วก็ทำการเปิดสะพานให้สำเร็จนั่นเอง พอเราทำสำเร็จปุ๊บ เราก็จะได้รับพวกนี้มาฮะ ก็จะมีธนบัตร 5 ใบ พร้อมกับตราอีก 1 ตรานั่นเอง ซึ่งตรานี้เอาไว้ทำอะไรนั้น ผมยังไม่ทราบเลยครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็คือจุดแรกนะที่มีการเพิ่มเข้ามาในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งกันเลยดีกว่าที่น่าจะเป็นการเพิ่มที่เยอะที่สุดละมั้ง นั่นก็คือคลาสครับ มีการเพิ่มเข้ามาถึง 7 คลาสด้วยกัน โอ้โห เพิ่มโคตรเยอะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีคลาสอะไรบ้าง ฮะเยอะจังพี่ โอ้โห และคลาสไหนคลาสใหม่บ้างล่ะเนี่ย ต้องจำเอานะเนี่ย น่าจะมีบอกหน่อยว่าอันนี้ new นะ อะไรพวกนี้เนาะ คือใน Discord เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามีการเพิ่มคลาสอะไรเข้ามาบ้าง แค่บอกว่ามีการเพิ่มมา 7 คลาสด้วยกัน เอาละ อันนี้น่าจะเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ High Roller โอ้ ไอเทมเริ่มต้นคือมีแค่พั่วเลยครับ เดี๋ยวดูที่ความสามารถกันดีกว่า ในส่วนของความสามารถของคลาสนี้ก็คือเราจะสะสมเงินในกระเป๋าได้เพิ่มมากขึ้นเป็น 2 เท่า อ๋อ แล้วเงินที่ว่านี่ อ๋อ น่าจะหมายถึงเงินที่เวลาเอาไปขายใช่ไหม ก็คือหากเราเอาอะไรไปขายเนี่ย อย่างเช่นทอง เอาทองแท่งไปขายมันก็จะได้อยู่ที่ 50 ใช่ไหมโดยปกติ แต่ถ้าเราเล่นคลาสนี้เนี่ย เราจะได้เพิ่มเป็น 2 เท่าก็คือ 100 ไปเลย อ๋อ แบบนี้ใช่ปะแต่แป๊บหนึ่งครับ ยังไม่จบนะ มันเหมือนจะดีใช่ไหมแต่ว่าถ้ามาดูตรงไอ้เจ้าคูณ 10 อันนี้เนี่ย เขาบอกว่าแต่จะมีโอกาสมากขึ้นที่จะถูกฟ้าผ่าถึง 10 เท่า <laughs> คือในอัปเดตนี้เขาก็มีบอกไว้นะครับว่าเขาได้ nerf การฟ้าผ่า ถ้าเกิดช่วงอีเวนต์พายุสายฟ้าเนี่ย โอกาสที่เราจะโดนฟ้าผ่าจะน้อยลงสำหรับผมก็เจอแค่รอบเดียวครับ ตั้งแต่ที่เล่นมา เอาละถ้าใครเล่นคลาสนี้แน่นอนครับว่าเงินเยอะ แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน อันต่อไปก็อันนี้ดีกว่านะ Survivalist เหรอ คืออะไรเอ่ย ได้พั่ว1แล้วก็โทมาฮัก1โทมาฮักคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่คุ้นเลย อาวุธเหรอ อันนี้ผมไม่คุ้นเลยนะ อ๋อเขาหมายถึงขวานครับ โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูที่ความสามารถกันดีกว่าสำหรับความสามารถของคลาสนี้นะ ยิ่งเราบาดเจ็บมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งทำความเสียหายได้มากขึ้นเท่านั้น โอ้โห คือแบบยังไงอะคือแบบชอบความเจ็บปวด ยิ่งเจ็บ ยิ่งแข็งแกร่ง ก็ต้องคลาสนี้เลยครับ อันต่อมา อันนี้ไปแล้ว2เนาะ ก็อันนี้ครับ แวมไพร์ แวมไพร์นี้ โอ้โห ได้มีดแวมไพร์เลยเอ้ย อันนี้คลาสนี้น่าสนใจนะเนี่ย เดี๋ยวดูที่ความสามารถก่อน ก็จะเป็นการเพิ่ม movement speed นะครับ แล้วก็ melee damage ก็คือเป็น damage ใกล้ๆ ก็อย่างพวกมีดพวกอะไรพวกนี้นั่นแหละ แต่เดี๋ยวนะ มีแตกแล้ว <laughs> แต่ว่าเราจะได้รับความเสียหายหากอยู่ตรงแสงแดด What <laughs> โอเคครับ เข้าใจแล้วสำหรับคลาสนี้เป็นคลาสตอนกลางคืนเลย พร้อมบวกเลยครับคลาสนี้ เนื่องจากถ้าเราออกไปตอนช่วงที่มีแสงแดด เราจะโดน damage ครับ แวมไพร์ห้ามโดนแสงแดดนั่นเอง ก็โอเค พอเข้าใจได้ แต่ได้มีดที่โคตรเทพมาเลยก็อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป 3 แล้วต่อไปก็อันนี้ก็น่าจะเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ ไอเทมนะครับ ได้ถ่านหิน 2 ก้อนเลย โอ้โห เป็นสายเริ่มต้นโดยเฉพาะ ไหนดูที่ความสามารถสิ ก็คือเราจะ โอ้ย ก็คือคลาสนี้นะครับ ไอเทมอาจจะดูน้อย แล้วเหมือนไม่มีพั่วด้วยนะ เขาไม่ได้เขียนพั่วเข้ามาด้วย ใช้ไงเนี่ย <laughs> ต้องหาตามข้างทาง ก็คือความสามารถของคลาสนี้ เราจะขับรถไฟได้เร็วขึ้น ที่เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากัน แต่แน่นอนว่ามากกว่า 65 มีแตกและ แต่ว่าตัวเราเนี่ยจะมีพลังชีวิตเพียงแค่ครึ่งเดียว <laughs> โอ้โห ชีวิต แล้วก็จะไม่เกิดมาพร้อมกับอาวุธระยะประชิดด้วย ก็นี่แหละครับ ไอเทมไม่มีพั่วขึ้น โอ้โห อันนี้เล่นยากนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวนะ คือแค่มีพั่วนี่ก็อย่างน้อยมันยังทำ damage ได้ไง แต่นี่ไม่มีเลย ดูที่อันต่อไปกันบ้างครับ อันนี้ Miner อันนี้ก็เพิ่งมีการเพิ่มเข้ามาเนาะ ไปเท่าไหร่แล้วนะ 4 5 อ่ะ Miner อันนี้คืออันที่ 5 นะ มาดูที่ไอเทมกัน ได้หมวก เนี่ย ก็เป็นหมวกแบบเนี้ย เนี่ยที่ตัวเราใส่อยู่เนี่ย ได้มาอันหนึ่ง เอามาทำไมอ่ะ แต่ว่ามีไฟนะ ก็แสดงว่าน่าจะส่องแสงไหม ก็เป็นไปได้ อันนี้ได้ถ่านหิน 2 ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ขวาน1อู้อันนี้ดูน่าจะดีกว่าไอ้อันนี้อีกนะครับ conductor เนี่ยที่ให้แค่ถ่าน แต่มาดูที่ความสามารถกันสิ ก็จะเกิดมาพร้อมกับถ่านนะครับ แล้วก็ไฟที่ติดกับที่หมวก อ๋อจริงด้วยครับ มันเป็นการให้แสงสว่างได้ โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะ คือมันดูดีกว่าคลาส conductor มากๆ โอ้15ธนบัตรเองเหรอ ว้าว เดี๋ยวในคลิปนี้ได้เปลี่ยนคลาสแน่นอน ขอเช็คก่อนนะ อันนี้ 1 2 3 4 5อ่ะ5แล้ว อันต่อไปคืออันไหนเอ่ย โอ้คาวบอยครับ อันนี้ไม่เคยมีมาก่อน เพราะว่าผมเห็นไอเทมเริ่มต้นที่กระสุนปืนไรเฟิล2กล่อง ชาดเล่ what อะไร คืออะไร ผมต้องไปหาอีกแล้วเหรอ โอ้โห แปลซะ โอ้โห ไอผมก็ว่าอยู่มันคืออะไร นั่งหาตั้งนาน ก็คืออานม้าครับ ก็จะได้อานม้ามา ก็ได้มาแค่อันเดียวเนาะ แล้วก็ได้พลั่วกับปืนไรเฟิล โอ้โหคาร์ดที่ผมต้องการ อยู่นี่แล้ว ปืนเริ่มต้น โอ้โห แค่คิดก็มีความสุข อันนี้บอกเลย ชอบมาก มาดูที่ความสามารถกันดีกว่า ก็คือ อ๋อ ไม่ได้มีอะไรครับ ก็คล้ายๆคำอธิบายมากกว่า ก็คือก็จะเกิดมาพร้อมกับปืนกระสุน แล้วก็อานม้านั่นเอง อ่ะ ไม่ได้มีอะไร ถึงแม้ว่าความสามารถจะไม่ได้โดดเด่น แต่ก็มาพร้อมกับอาวุธปืนนะครับ อันนี้คืออันที่ 6 อันต่อไปคือซอมบี้แน่นอนครับ เพราะว่าไม่เคยเห็น ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ก็ไอเทมได้พั่วมานะครับ เดี๋ยวมาดูที่ความสามารถกันดีกว่า ก็คือเราสามารถกิน what กินสิ่งมีชีวิตเพื่อทำการเพิ่มเลือด โอ้โห แต่ว่าเราจะไม่สามารถใช้ผ้าพันแผลแล้วก็น้ำมันงูได้นะ โอเค ก็พอเข้าใจอยู่ ก็คือคลาสนี้เราจะกินซากศพได้ครับ ก็น่าจะได้ทั้งซอมบี้แล้วก็มนุษย์เลยนะ โอ้คลาสนี้น่าสนใจ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ครบแล้วเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ มีประมาณนี้ 7 คลาสด้วยกันที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่ เอาละฮะ ผมสนใจแค่คลาสเดียว นั่นก็คือคาวบอย ซื้อมาได้เลยครับ 35 ธนบัตรจัดไป <laughs> รอมานาน รอคลาสแบบนี้มานาน อ่ะ ได้แล้ว นี่ โอ้โห แจ่มเลยฮะ เล่นง่ายแน่นอน อ่ะ ผมพูดถึงไหนแล้วเนี่ย อัปเดต โอ้โห เกี่ยวกับคลาสนี่ก็โคตรนานเลย <laughs> เนื้อหาที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ก็คือมีการเพิ่มความท้าทายเข้ามาที่เป็นในส่วนของ challenge ตรงนั้นนั่นแหละ แล้วก็คลาสใหม่ถึง 7 คลาส ต่อไปก็มาดูที่การแก้ไขนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆแล้วกัน อย่างที่ผมบอกไปตอนที่ให้ดูคลาสเนาะ เกี่ยวกับการฟ้าผ่า มันจะมีโอกาสน้อยลงนะครับที่จะผ่ามาที่เรา คือมันจะไม่เกิดบ่อยขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของตอนที่เราชนะเกม ก็คือไปที่ตัวเมือง 80 กิโลเมตร แล้วก็เปิดสะพานชนะได้ เราก็จะได้ธนบัตรไปเลย 10 อัน ก็คือทุกๆการชนะก็จะได้รับของรางวัลในส่วนนี้ไปด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ได้สถิติอย่างเดียวแต่ว่าได้เงินไปด้วย แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของธนาคารเข้าไปในตัวเมือง คืออธิบายแบบนี้ดีกว่า ในตัวเมืองที่ผมหมายถึงเนี่ยคือตัวเมืองซอมบี้นะ ที่มีซอมบี้ปกคลุมอยู่ ไม่ใช่ตัวเมืองที่เป็น safe zone นะครับ คือก่อนหน้านี้หากเราเข้าไปในตัวเมืองใช่ไหมบางทีเราก็เจอธนาคารบ้าง ไม่เจอบ้าง อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าในการอัปเดตครั้งนี้ เขาบอกว่าอย่างน้อยๆก็เจอแน่นอน 1 อาคาร ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เพราะว่าบางทีผมเข้าไปก็ไม่เจอเลยนะครับ ธนาคาร ก็การันตีแล้วนะครับว่าจะเจออย่างน้อยสักหนึ่งหลัง อาจจะเปรียบเทียบตามขนาดตัวเมืองไหมถ้าตัวเมืองเล็กก็น่าจะเจอแค่1หลังตัวเมืองใหญ่ก็จะเจอมากกว่า1หลังแน่นอนเพราะมันก็มีโอกาสนะผมเคยเจออยู่ที่3หลังด้วยกันใน1ตัวเมืองโคตรเยอะเลยแล้วก็ธนบัตรนี้นะครับจะเกิดในส่วนของธนาคารที่ถูกทำลายไปแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจแฮะ ก็คือในธนาคารเดียวกันไหมที่ผมพูดถึง ช่างมันแล้วกัน <laughs> ในส่วนต่อไปก็คือซอมบี้ทหารครับ ซอมบี้ตัวนี้น่าจะหมายถึงซอมบี้ที่เกิดในไอ้นี่ไหมในค่ายอ่ะก็คือค่ายที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็จะเกิดอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เมตรก็คือค่ายตรงนั้นเลยคือที่เขาเขียนเนี่ยคือซอมบี้ตัวนี้จะไม่มีมูลค่าแล้ว ก็น่าจะเป็นในช่วงที่ผมเห็นในโลกออนไลน์นี่แหละคือไม่เกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวนั้นนะครับที่มีค่าหัว150ที่อยู่ในค่ายอ่ะไม่เกี่ยวกันนะอันนั้นก็ยังมีมูลค่าอยู่แต่ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือพวกซอมบี้ทั่วๆไปที่อยู่ในค่ายนั้นคือเหตุการณ์มันน่าจะเกิดตอนที่ผมเห็นในโลกออนไลน์ที่เห็นมีคนเอาพวกซอมบี้ตัวนี้ไปขายแล้วมันขายได้ครับแล้วทุกๆคนลองคิดดูครับซอมบี้ในค่ายนั้นโคตรเยอะเอาไปขายทีนี่โคตรรวยเขาก็เลยแก้ตรงจุดนี้ไม่ให้สามารถขายได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดนั่นแหละที่อยู่ดีๆก็เอาไปขายได้เนาะโอเคก็ได้แก้ไปแล้วนะแล้วก็มีการแก้ไขคลาสที่เปลี่ยนได้ระหว่างการ เข้าร่วมใหม่ก็คือประมาณว่าออกจากเกมหรือว่าตุยไปแล้วแล้วก็กดเข้าใหม่เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะนั้นนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ไม่มีพื้นที่ใหม่ไม่มีอาคารใหม่ก็จะมีประมาณนี้ครับที่มีการเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นสักนิดๆหน่อยๆนะเกี่ยวกับคลาสนี้ไปฮะ let's go โอเคมาและเดี๋ยวนะ what อ๋อ class item ครับตกใจผมก็ว่าอยู่ผมไม่ได้ซื้ออะไรดินะ กดไงนะอ๋อกดตัว E จึ๊บ what ม้าอยู่ในกล่องมันหลุดนอกเมืองไปแล้วครับทุกคน ผมน่าจะล่อให้มันเดินติดยากและก็ปล่อยเข้าไปแล้วกันโอเคมาคือผมอยากจะไปดูตัวเมืองหน่อยว่าจะเจอธนาคารจริงไหมสักตัวเมืองเดียวพอไม่ต้องเจอเยอะมากส่วนปืนที่เราได้ก็เป็นปืนพกครับโอ้แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว <laughs> จริงๆพอใจแล้วไม่ต้องให้มากมายเดี๋ยวไปดูในตัวเมืองกันดีกว่า โอเค อันนี้ขนาดตัวเมืองเล็กเล็กมากๆนะมีครับมีธนาคารเดี๋ยวค่อยลงไปดูกันเพราะว่าตอนนี้มืดและอันตรายนะครับ แบงค์อันนึงตรงนี้ มีคนนั้นอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของธนาคารครับอยู่ไหนครับแม่มาซ่อนซะตรงนี้เชียว ยังไงผมก็ขอไปก่อนนะ2 3 3 3 4โอเคเลขง่ายๆ4ปริงเรียบร้อย ข้างในนี้ก็มีธนบัตรมีทองอะไรนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมเลยฮะ ก็คือเขาจะการันตีใช่ไหมว่าจะมีธนบัตรอยู่ข้างในนี้ คือบางที่ก่อนที่จะมีอัปเดตมันไม่มีเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องเล่นกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนเพราะว่ามาอัปเดตให้ฟัง ก็ไปครับ เดี๋ยวกลับไปที่หน้าล็อบบี้กัน โอเคครับ เรียบร้อยแล้วแหม่กลับมาทีไร หมวกสีเขียวผมมาทับซ้อนกันทุกที อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม